สวัสดีครับแม่
ค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกับมาหาคุณแม่นุชครับมี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าให้มาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณแม่ให้นำแน่ครับ
อืมโค้งสุดท้าย
อ่า ก็เลยผมก็เลยแวะมาหาคุณแม่แล้วก็มาถามคุณแม่ว่าคุณแม่ฝันแล้วเนาะครับ
ฝันฝันเมื่อคืนนี่
ครับครับก็คือก็มาถามเรื่อยๆตั้งแต่ เอฟซี
ค่ะ
บอกด้วยแหละว่าให้มาตามให้แน่
เออตั้งแต่ ตามมาเรื่อยๆ
ครับ ก็แวะแวะมาถามแม่เรื่อยๆแม่ก็บ่ทันฝันเนาะ
ว่าฝันกำลังฝันเมื่อคืน
ครับครับอ่าสำหรับโค้งสุดท้ายนี่แม่ฝันว่าจังไดครับแม่
มันฝันว่าอั่นขี่มอไซค์เจ้าของนี่ล่ะ
ครับครับ
มอไซค์เจ้าของเนาะบัดนี้ก็ขี่เข้าไปในป่าที่แรกก็ขี่เป็นทางลาดยางบัดนี้ขี่บุกเข้าไปในป่ามันเป็นทางเกียนเนาะทางขีดดินทรายนะ
ครับครับ
เป็นทางไปโหกๆดอกขี่เข้าไป
ครับ
ก็เป็นตาย้านอยู่ดอกเจ้าของเข้าไปปุ๊บมันพอขี่เข้าไปปุ๊บบัดนี้ก็มีเด็กน้อยๆประมาณสามสี่ขวบนี่ล่ะ
ครับ สามสี่ขวบ
เออ สามสี่นี่สี่ขวบขวบนี่ล่ะมันก็แล่นตัดหน้ารถเนาะ
ครับ ครับครับ
บัดนี้แม่ก็ว่าโอ้ยมันมันเป็นมันเป็นขี้ดินทรายมันสิเบรกอยู่บ่อยู่เนาะ
ครับ
มันก็สิชนมันก็ว่าสิบ่ชนมันพันได้ชนเหยียบไปเลยเหยียบเลือดเต็มเลยเต็มในขี้ดินทรายเด่นหยังแต่แต่เป็นหยังมันบ่ตายมันลุกขึ้นมาแหม
ครับ อืม ครับ ครับ
อืมเหยียบเหยียบเลยเลือดซะโอ้ยว่าสิบ่เหยียบเลยเด้เด็กน้อยจังได๋จังมาอยู่นี่มันลูกไผก็เลยว่า
ครับ
บัดนี้มันก็เลือดสะออกมามันก็ลุกเด้บัดนี้เลือดเต็มอยู่แต่ลุกลุกขึ้นมาเลือดเต็มหน้าเต็มตาแหนมันลุกขึ้นมายืน
ครับ
มันว่าอันยายเหยียบหนูเฮ็ดหยังล่ะมันว่าจังซี่เนาะอันเป็นแม่หญิงนะ
อืม ครับครับ
เหยียบหนูเฮ็ดหยังล่ะเอ้ามึงสูเป็นลูกไผล่ะคือมาแล่นอยู่ในป่าก็เลยว่าจังซี่เป็นหยังจังอันนี้เอ้าก็ลูกแม่การนั่นเด้เพิ่นว่า
โอ
ยายก็เป็นยายหนูเด้หนูเป็นลูกแม่การเด้มันว่าจังซี่
้ ครับครับ
ก็แก้ให้ลูกสาวฟังอยู่เนาะเป็นลูกแม่การแล้วมาเล่นหยังอยู่เล่นอยู่นี่แล้วว่าเอ้าลูกแม่การโอ้ยยายก็จำบ่ได้ลูกแม่การกำลังออกเด้หนูก็ลูกแม่การเด้นี่มันว่าจังซี่เนาะ
อืมครับครับ
บัดนี้ แล้วมาเล่นหยังอยู่ในป่าโอ้ยมาหาเลขหาเบอร์ให้ยายที่ยายอยากได้เลขเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
อ๋อเด็กน้อยว่าจั่งซี้
มันมันว่าจังซี่แล้วมึงได้ตัวใดล่ะก็ได้ถามมัน
ครับ
ได้แปดหกหกเจ็ดมันบอกมา
แปดหก
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ได้สามตัวเลย
ครับแล้วจั่งใดอีกแม่นี่
จ้ามันบอกจังซั่นบัดนี้แม่ก็ห่วยแมวเนาะ
ครับ
แมวมันกัดกันอยู่ในเฮือนกากากากก็เสดิร์ดตื่นเลยที่เนาะก็ได้แปดหกเจ็ดตัวเดียวเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
ก็ได้เว้ากับมันซ้ำนั่นบัดนี้แม่ก็เลยว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นในใจแม่ก็มักสี่ศูนย์อยู่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์แม่มันหกสองสี่ศูนย์มอเตอร์ไซค์แม่เลย
อืม หก
มอเตอร์ไซค์มันอยู่จังสี่จังสี่เวลาแม่ขับ
มอไซค์แม่นี่ทะเบียนรถมีสี่ตัว
สี่ตัว
หกสองสี่ศูนย์
หกสองสี่ศูนย์
อืมไอ้เลขเลขที่เด็กน้อยบอกนี่ก็เป็นเลขพี่น้อง
ขี่คันนี้ล่ะ เลขพี่น้องแปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ดครับ
แล้วแม่ก็สิมักหกหกเจ็ดนำ
ครับ
นั่นแหละ
แต่เลขทะเบียนรถที่ว่าเหยียบเด็กน้อยนี่คือ
สี่ศูนย์
หกสอง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หกสองสี่ศูนย์เท่ากับตัดหกสองแล้วก็สี่ศูนย์นำเนาะ
สี่ศูนย์ครับ
แล้วก็แปดหกเจ็ดนี่เลขสามตัว
ครับมันแปลกตรงที่ว่า เด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยคนที่ว่าเป็นหลานของ
ส้น
ของแม่นุชนี่
เป็นหลานมันว่าเป็นหลานอืม
ก็คือเพิ่งเกิดจริงๆแล้วคือเพิ่งเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิดนี่เพิ่งเกิดนี่กำลังเกิดได้ได้สิบสิบสองมื้อ
ยัง ยังเว้าบ่ได้เที่ย ครับ
เกิดวันที่สิบเจ็ด
ครับ
คือมันสิออกวันที่สิบเจ็ดนำบ่แม่ก็ว่า
หนึ่งเจ็ดเนาะ
ก็เว้ากันโสเลกันเลยว่าสิซื้อนำสิบเจ็ดนะ
ครับกันกันไว้นำแน่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ครับ
นั่นล่ะตัวเพิ่นบอกนำว่าแปดหกเจ็ดนำ
ครับ ครับ เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้ลูกลูกของลูกสาวแม่นุ่นนี่ก็คือกำลังออกได้สิบสองมือ
กำลังบอกเลยสิสิบสองมื้อเอง
ครับเก้าหนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ดไว้นำ
นี่แล้วบัดนี้แม่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่า
ครับ เกิดวันที่สิบเจ็ดได้เกิดได้สิบสองมือ
บ่ สิบสองมื้อบัดแม่เพิ่นว่าแม่ก็เห็นแต่เลขหนึ่งสองหนึ่งสองอยู่เลยจักเพิ่นเห็นอิหยังแต่เพิ่นเว้าจังซี่ที่ที่เพิ่นเคยบอกนั่นล่ะ
อ๋อ
นี่แม่มันนะ
ครับ
แม่มันว่าข้อยก็เคยข้อยก็เห็นแต่หนึ่งสองหนึ่งสองแหละงวดนี้เพิ่นว่า
ครับ ก็เป็นเลขที่แม่เพิ่นมักนำ
แม่เพิ่นมักหนึ่งสอง
หนึ่งสอง อืม
หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดวันเพิ่นเกิดกับโตเพิ่นบอกแค่นั้นตัว
ครับ เพื่อเพิ่นมาให้โชคเด็กน้อย
ตาเพิ่นมาให้โชคก็บ่ฮู้
ครับ
เลือดเต็มอยู่เด้แต่เป็นหยังจังบ่ตายลุกขึ้นมาเลือดเลือดเต็มหน้าเต็มตา
ครับ
ของมันก็แค่สามประมาณสามสี่ขวบที่ที่ในความฝันนะแต่แต่คนเกิดแต่แม่คนอีหลีนี่คือสิบสองมื้อหนึ่ง
ครับครับ เกิดได้สิบสองมื้อ
สิบสองมื้อนี่
ครับ เพื่อเพิ่นมาให้โชคเนาะแม่เนาะ
มึงมาให้โชคบ่แม่ก็เลยว่า
ครับ
คือมาฝันจังซี่ก็เลยว่า
แล้วไอ้รถที่แม่แม่นุชขับขับไปมีเลือดติดนำบ่ครับแม่
ก็มีติก็มันมันซ่อนจังซี่มันก็จังซี่จังซี่เลยนะ
อ๋อแต่เลือดมันกระจายเต็มรถ
ก็ ก็ก็แม่สิว่ามันสิเกี่ยวกับรถบ่เพราะว่ารถนี่แม่บังคับยังขับเด้สิบ่ให้มันซนนะแต่มันซนบัดนี้
ครับครับ อืม
บังคับรถนี่นะ
ครับ
ก็เลยว่าเฮ้ยสี่ศูนย์นำบ่
บ่แน่เด้อแม่
ก็เลยว่า
หกสองสี่ศูนย์ถ้าตัดก็หกสองกับสี่ศูนย์หรือว่าสองสี่ศูนย์
แม่น แม่นก็สิจังซั่นตัวสิก็สิซื้อเอาเบิดเลยแหละในตัวนี้
ครับกลับไปกลับมา ครับ
จังซั่นตัว
<coughs>
อืม
ส่วนเลขที่เด็กน้อยบอก เพิ่นบอกเลขนำเด้เนาะ
บอกเลขแล้วแปดหกเจ็ดก็ยังว่า
ครับ ถ้าบอกเลขเขาเขาเขาก็มุ่งไปที่ตัวเลขที่ที่
มุ่งตัวเพิ่นบอกนำแล้วเออว่าได้สามตัวนี่แม่ปีใหม่เนาะ
เพิ่นบอกนี่แล้วครับ ครับ ครับ
ฉลองปีใหม่วันที่สามสิบสามตัวเลย
ครับ มื้อนี้ก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ใกล้เลขออกแล้ว ครับ
นั่นใกล้แล้วเหลือสามมื้อหนึ่ง
เหลืออีกสามมื้อ
มื้อที่สามก็แม่น
ครับ
ให้ถือเด้อท่านผู้ชมเอ้ยให้ถือกันเบิดทุกคนต้อนรับปีใหม่
ครับ อันนี้หลานชายเด็กน้อยมาบอกเลข
อ่า บ่แม่นหลานชายและหลานสาว
ละเอาหลานสาวเออหลานสาวผู้หญิงผู้หญิงผมบอกผิด
ได้ผู้สาวติ ได้เออได้แม่หญิง
ครับครับเพื่อเพิ่นมาให้โชคเนาะ
หลานสาว อ๋อถ้าเพิ่นมาให้โชคอืม
ครับ อืมเพิ่นก็สั่ง
อืม
มาบอกเลขเนาะแม่เนาะ
จักจังได๋จึงฮู้จักฝันจังซี่เลยว่า
ครับ
ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าลูกแม่การลูกแม่การเอาบ่แม่ก็ลูกลูกแม่การอิหยังกำลังเกิดจังสิมาบอกมาเว้าก็เลยว่า
อืม ครับครับก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
อืมตาม
ครับ
มันถือต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ แม่นเพราะว่าตัวเลขมันก็บ่หลายโตปานใด
ถ้าเพิ่นให้โชค บ่บ่หลาย
ครับ ตัวเลขที่แม่บอกคือเด็กน้อยบอกเลข เด็กน้อยทารกบอกเลขนี่ก็คือแปดหกเจ็ด
อ่า แปดหกเจ็ด
ครับ เลขทะเบียนรถมอไซค์ที่ว่าไปชนเด็กน้อยนี่ก็คือ อ่าหก สอง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับแต่แม่บอกว่าแม่มักเลขสี่สิบเนาะ
มักเลขสี่ศูนย์
เพราะว่าสี่สิบนี่มันตรงกับเลขที่ว่าแม่บอกตั้งแต่ที่แรก
อืมนั่นแหละมักสี่ศูนย์
ครับรอบแรกเนาะแม่เนาะ ครับ
รอบแรก
แล้วก็วันเกิดของเด็กน้อย
วันเกิด
วันวันเกิดก็คือวันที่สิบเจ็ด
เกิดวันที่สิบเจ็ด
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้าอืม
ครับ เกิดมาได้สิบสองมือ
สิบสองหมื่น
ครับ สำหรับแนวทางความฝันตัวเลขก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
ต้องโค้งสุดท้าย
ถ้าตีไปอีกมันสิหลายตัวไปอีก
โอ้ยหลายตัว
ครับครับก็คือเฮาเน้นเฮาเน้นเอาเฉพาะอ่า
เออก็คือ อ่า
ตรงที่มันสำคัญสำคัญให้ท่านผู้ชม
จ้าจ้าจังสันตัว
ครับ ครับ อ่า เอาเฉพาะตรงที่สำคัญเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ อ่า เดี๋ยวแม่ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางของคุณแม่นุชครับ ก็มีประมาณนี้ครับความฝันของคุณแม่ครับโค้งสุดท้ายครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้า
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่อวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับ
จ้าอุสาธุให้ถือเลขถือเบอร์เด้อปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ให้ได้ทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
ครับเอาแม่แล้วผมลืมถาม ไอ้เลขเลขสูตร เลขสูตรแม่ได้ตัวใดสำหรับงวดนี้
สูตรแม่บ่สูตรแม่มันก็ได้มันก็เฮ็ดลงมาก็ได้ศูนย์สามที่แม่เว้างวดก่อน
ครับที่เฮ็ดไว้
ที่แม่เว้าอัน
อ๋อมันตรงกันที่ว่าที่ว่ารอบแรกเนาะ
ตรงกันปับเลยรอบแรกนะ
ก็คือศูนย์สาม
นี่แหละแม่ก็สิบ่ถิ่มศูนย์สามนี่เอาลอตเตอรี่แล้ว
เอาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืม
ครับ
สูตรมันนะ
อ๋อครับซื้อไว้หลายใบใบแล้วบ่แม่สำหรับงวดนี้
อ่า ได้สี่ใบ
สี่ใบแล้ว
ยังได้สี่ใบ
ครับเดี๋ยวใกล้ๆมือส่วนมากลอตเตอรี่เวลาเพิ่นขายเนาะแม่
ฮะ
มันสิขายดีสองมือสุดท้าย
นี่แล้วนี่จักน้อยเขาก็เอามาให้มึงขายบ่เบิดเขาก็เอามาก็ได้อีกที่บัดนี้ก็ซื้ออีกก็ตัว
อ๋อเขามาเขามาให้เซ็นบ่แม่
เขาเอามาก็แม่ก็บ่เคยได้ซื้อสดมีแต่เซ็นเอา
อ๋อ
อ่าเซ็นเลข
แม่นล่ะแต่ก่อนผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพคือกัน
อ่า
เวลาไอ้ใกล้เลขสิออกไอ้เพิ่นขายบ่เบิดสิเพิ่นก็เอามาให้เซ็น
อืมเพิ่นก็เอามาให้ให้เซ็นแล้วเซ็นแล้วบ่ถือเขาก็จ่ายเพิ่นเนาะตามระเบียบขาประจำมีขาประจำเลยเดี๋ยวนี้
ครับครับ ครับครับ โอเคแม่ส่ำนี้เนาะครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ